น้อง2 ขวบ 5 วันนะคะติดโทรศัพท์หนักมากควรทำยังไงถ้าติดหนักมากหนึ่งเลยคุณแม่จะต้องทำเป็นต้นแบบเวลาที่อยู่กับลูกคุณแม่จะต้องไม่มีมือถือคุณแม่จะต้องอยู่กับลูกให้เวลากับลูกเต็มที่เวลาที่ลูกหยิบมือถือขึ้นมาค่ะบางทีเขารู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะเล่นอะไรแม่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรกับฉันฉันก็ไม่รู้ฉันจะเล่นอะไรเพราะฉะนั้นคือ1วางมือถือและเล่นกับลูกนะคะถ้าสมมุติว่าลูกโหยหามือถือนะคะก็บอกว่าเราไปเล่นอันนั้นไหมลูกเราไปเล่นอันนี้ไหมคะลูกนะคะเราไปล้างจานกันดีไหมลูกเด็กชอบน้ำมากเราไปเล่นทรายดีไหมลูกเพราะฉะนั้นคือถ้าจะให้ลูกไม่ดูจอ <laughs> คือคุณจะต้องแบบว่าไม่ดูนะคะไม่ดูเสร็จปุ๊บคุณจะต้องหาสิ่งที่สนุกมากกว่าจอและชวนลูกเล่นด้วยกันนะคะเนาะถ้าลูกทำได้ชมเชยชมเชยนะคะแบบนี้คือต้องบอกว่ามันจะต้องอาศัยพูดเดิมๆซ้ำๆเด็กเขาไม่ใช่คนที่แบบสอนปุ๊บเขาจะรู้เรื่องเลยคุณจะต้องอาศัยพูดเดิมๆซ้ำๆกระทำเดิมๆซ้ำๆยืนยันว่าไม่มีไม่มีไม่มีแล้วก็เดี๋ยววันนึงนะคะน้องก็จะแบบสามารถที่จะแบบฝึกได้นะคะเพราะว่า2 ขวบอะนะคะเนาะถ้าจะให้ดูได้แต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะก็คือถ้า2 ขวบเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะเกินแบบครึ่งถึง1 ชั่วโมงดูด้วยกันกับครอบครัวอะไร